สวัสดีครับ มาแยกตัวประกอบกันโดยวิธีตั้งหารกันนะครับ สี่ หก แปด แล้วก็ หก เก้า ศูนย์นะครับ สองตัว โอเค เพลงเสียงดังเลยนะ ตั้งหารก็ตั้งเลยนะครับ สี่ หก แปด ก็หาตัวที่หารได้ลงตัวนะครับ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ก็แน่นอนเป็นเลขคู่ก็ต้องมีสองหารได้นะครับ สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด ลงเลขคู่อีกก็สองอีก สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง เศษหนึ่งนะครับ ก็เป็นสิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ ลงหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ลองสามดูนะครับ สาม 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 เก้า เหลือเศษสอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดครับ สาม ได้อีก สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า พอลงสุดท้ายเป็น สิบสาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะก็หมดแล้วนะครับ การเขียนการแยกตัวประกอบก็จะเขียนหน้าตาแบบนี้ สี่ หก แปด เนี่ยเท่ากับ เราก็ไล่มา สอง คูณ สอง เอาเลขน้อยขึ้นมาก่อนนะครับ คูณ สาม คูณ สาม แล้วก็คูณ สิบสาม หรือถ้าเขียนในรูปของเลขยกกำลังก็จะเป็น สอง มี สอง ตัวก็จะเป็น สอง กำลัง สอง คูณ สาม กำลัง สอง คูณ สิบสาม แบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ ลองดู หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบ เป็นเลขคู่ก็เอาสองมาหารดูนะครับ สอง สาม หก สอง สี่ แปด เหลือเศษหนึ่งครับ สอง ห้าสิบ ลงห้าก็น่าจะห้าได้นะครับ ห้า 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 หก สามสิบ เหลือเศษสี่ สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า หกสิบเก้า ก็สามได้นะครับ สาม สอง หก สาม สาม เก้า ลง ยี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะก็จบแค่นี้นะครับ ก็เขียน การแยกตัวประกอบก็เป็น หกร้อยเก้าสิบ เท่ากับ สอง คูณ เอาเลขน้อยมาก่อนนะครับ คูณ สาม คูณ ห้า แล้วก็คูณ ยี่สิบสาม แบบนี้ครับ เสร็จแล้ว สวัสดีครับ